รักทุกท่าน ในวันนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคน ทั้งอยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้าน รวมกระทั่งทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนเสื้อแดง รวมกระทั่งกปปส ประชาธิปัตย์ ทุกฝ่ายได้ติดตาม ว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไร จากกรณีที่ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาธิปัตย์ สามคน เข้าไปเป็นพยานเบิกความ เพื่อถอนประกันผมและณัฐวุฒิใสเกลือ เพราะฉะนั้น ก็มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาว่า คงจะเป็นผลร้ายมากกว่าเป็นผลดี แต่ว่าเมื่อศาลได้ฟัง ข้อกล่าวหา นะครับจากผู้ที่ร้องเข้าไป ซึ่งจากเดิมนั้น ศาลได้ยกคำร้อง และศาลได้ใช้อำนาจของศาล นะครับแล้วก็พยานเหล่านั้นก็เข้ามาเบิกความ ผมกับณัฐวุฒิ ก็ขอเลื่อนศาลเนื่องจากว่า เราสองคนก็มีอาการไข้มาหลายวัน มาพูดก็เหมือนหลังพิงเชือกอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่า ในวันที่แปดพฤษภาคมนั้น ในคดีก่อการร้ายเราก็ต้องขึ้นศาลอยู่ดีแล้วก็จะไปเบิกความกันในวันนั้น แต่เมื่อวันนี้ศาลได้ฟังความจากผู้กล่าวหาทั้งสามคน และก็ท่านก็อ่านคำวินิจฉัยโดยทันที ให้ยกคำร้อง ไม่เพิ่มเงื่อนไขการประกันตัว นะครับแล้วก็ได้แนะนำให้ระมัดระวัง นะครับในการ ในการขับเคลื่อน เรื่องสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะแนวทางที่ผ่านมานั้น เราได้ประกาศเสมอว่า แม้ว่าจะเป็นความขมขื่นที่เราประกาศแนวทางสันติวิธี เพราะพวกเราถูกไล่ล่าไล่ฆ่า มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม้กระทั่งล่าสุดที่ราชมังคลา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลายปี ก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝัน แต่พวกผมเอง มีความเชื่อมั่นว่า แนวทางสันติวิธีแม้ว่าจะเจ็บปวดขมขื่นก็ตาม แต่เราจะชนะอย่างยั่งยืนในระยะยาว เพราะคำว่าสงคราม ที่จับอาวุธฆ่ากันนั้น มันไม่เคยจบลงด้วยสงคราม สงครามมันจะจบลงด้วยสันติภาพเสมอ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับใส่ตราสันติภาพแขวนคอนั้นถูกต้องแล้วเพราะสงครามไม่มีวันจะจบด้วยสงคราม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เกือบร่วมสิบปีแล้ว เสียงปืนก็ไม่เคยจบระเบิดไม่เคยจบมันเป็นคำตอบชัดเจนว่าปืนไม่มีวันจะจบด้วยปืน ระเบิดไม่มีวันจะจบด้วยระเบิดความตายไม่ได้จบด้วยความตาย สงครามจะจบลงด้วยสันติภาพเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการต่อสู้ของคนเสื้อแดงนั้น เรายึดแนวทางสันติวิธี เพราะเราเชื่อว่าพลังของประชาชน ที่เห็นด้วย กับระบอบประชาธิปไตย ที่ต่อต้านชิงชังความอยุติธรรม ไม่เห็นด้วยกับความเหลื่อมล้ำ ไม่เห็นด้วยกับสองมาตรฐานนั้นเป็นคนส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้ เพราะฉะนั้น เราจึงยึดแนวทางอย่างนี้กันมาโดยตลอด หลายคนได้ตั้งคำถามว่า ถ้าวันนี้มีการถอนการประกันขึ้นพวกผมจะดำเนินชีวิตอย่างไร ผมก็บอกว่า มีอยู่ในใจแล้วแต่บังเอิญว่าเมื่อไม่ถอนการประกันก็ขอเก็บไว้ในใจอีกต่อไป เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลังจากนี้อีกไม่นาน จากเดิมที่เรากำหนดการไว้ก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยวันไหน ที่ณัฐวุฒิสรุปความง่ายๆก็คือว่านัดเอาวันตัดสิน พวกผมก็มาประชุมกันต่อว่า เนื่องจากว่าเราเองชุมนุมทีหลังสุเทพ นะครับสุเทพครองพื้นที่มาห้าหกเดือน ระบบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมแล้วเนี่ย เขามาในวันนั้นได้เราอาจจะต้องมาก่อนวันอ่านคำวินิจฉัยหนึ่งวัน แต่ก็ยึดมั่นแนวทางสันติวิธีขณะนี้ก่อแก้วพิกุลทองและคณะ ได้ไปเตรียมการอยู่ในพื้นที่ถนนอักษะ นะครับ เกือบร่วมสี่กิโลเมตรเรื่องห้องน้ำห้องท่าห้องอาบน้ำระบบการต่างๆ ก็เตรียมการ ไว้อย่างเรียบร้อยที่นั่น เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดหมายการประชุม ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนว่า จะให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นขยายเวลาได้ สิบห้า วันหรือไม่ ก็คงจะเป็นคำตอบเพราะว่าวันเวลาก็จะบวกลบกันไป แต่อย่างที่ผมได้สรุปความให้ฟังว่า ในคดีเรื่องการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนั้น ปกติทุกรัฐบาลมีการย้ายข้าราชการเป็นปกติ แต่ว่าเมื่อมีการเห็นแล้วว่า เล่นในคดีจำนำข้าวไม่เอาไม่ได้หมดทั้งคณะรัฐมนตรี พอมาเล่นคดีนี้ต้องการ คำว่าสูญญากาศ ต้องการที่จะเล่นให้หมดทั้งคณะรัฐมนตรี แต่บังเอิญว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเฉพาะสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่ายิ่งลักษณ์หนึ่งหรือปูหนึ่งเท่านั้น ปรากฏว่า ยังเหลืออีกสี่ปู เล่นงานได้เนี่ยนะครับ เช่นว่า ให้พ้นจากตำแหน่งหรืออะไรก็ตามตามข้อคำร้องของนายไพบูลย์นิติตะวันและพวกเนี่ย ก็ยังเหลือคนรักษาการอีกครม.อีกสี่ชุด ดังนั้นเนี่ยนะครับสูญญากาศจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ผมเองก็แลเห็นว่า ปัญหาของบ้านเมืองมันไม่มีวันจะจบ ถ้าประเทศไทยไม่ได้เดินเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตย และไม่มีการสังคายนานะครับองค์กรต่างๆที่ไม่ได้เป็น ประชาธิปไตยและมีความยุติธรรมทำตามหน้าที่ ผมเชื่อว่าคนไทย ต่างมีความรู้สึกกับพฤติการขององค์กรอิสระบางองค์กร โดยเฉพาะกับตัวบุคคลบางบุคคล ผมเชื่อว่าคนที่รักความเป็นธรรมในขณะนี้ ต่างมีความรู้สึกอย่างเดียวที่มีต่อนายสมชัยศรีสุทธิยากรว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กระบวนการเหล่านี้ถ้าเขาไม่ไปทำตามหน้าที่ขึ้นมาเนี่ย บ้านเมืองมันก็ไม่มีทางออก แต่ว่าเรามีภารกิจ ของประชาชน ในการจะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับประเทศนี้ ผมจึงสรุปความกับบรรดาพี่น้องเราว่า เราไม่ได้สู้เพื่อการเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียว แต่การต่อสู้ของนปชแดงทั้งแผ่นดินต่อไปนี้เราสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ถ้าเราสู้เพื่อมีการเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียว เราต้องมาเจอกกต.ที่มีคุณสมบัติแบบนี้ เจอปปช.ที่ไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง เจอกรรมการสิทธิ์ ที่เห็นสิทธิมนุษย์ไม่เท่ากัน เจอผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับเจอศาลรัฐธรรมนูญ ที่เราก็มีความรู้สึกได้ว่า ความยุติธรรมนั้นมันไม่เหมือนกัน ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งปวงนั้นที่รักความยุติธรรม ไม่ต้องการตื่นมาตอนเช้า ต้องเจอกับความอยุติธรรมตรงหน้า เพราะฉะนั้น การต่อสู้คนเสื้อแดงเดินทางมาไกลแล้ว เราควรจะเดินไปให้สุดทาง จงสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นด้วยมือของพี่น้องคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในสภาพเสียงที่จำกัด ไม่กล้าขึ้นเกียร์ห้าแบบณัฐวุฒิเขา แต่บอกกับพี่น้องว่า ผมต้องขอขอบคุณ ศาลสถิตยุติธรรมขอบคุณศาลอาญา ที่ให้ความยุติธรรมขอบคุณอย่างใจจริง ขอบคุณ นะครับ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี และบรรดาหมู่มิตรในคณะรัฐมนตรี ขอบคุณพี่น้องคนเสื้อแดง ทั้งแผ่นดินขอบคุณผู้รักประชาธิปไตย ที่ติดตามด้วยความห่วงใยขอบคุณพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกท่านเรายังมีภารกิจต่อสู้ต่อไปและรอวันนัดหมายที่เราจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เชิญณัฐวุฒิต่อเลย
ท่านที่เคารพครับผมก็คงจะไม่มีอะไรยืดยาวนะครับคงจะกล่าวเพียงสั้นๆเริ่มต้นโดยการขอกราบขอบคุณศาลสถิตยุติธรรมเช่นเดียวกันนะครับ ที่ได้พิจารณาเรื่องนี้ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้หยิบยื่น โอกาสแห่งอิสรภาพให้กับพวกผม เพราะผมมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้น บนเวทีลั่นกลองรบที่จังหวัดนครราชสีมาวันนั้น ไม่ได้มีปรากฏการณ์ใด ที่เป็นการสร้างความวุ่นวายในบ้านเมือง หรือปลุกปั่นยุยงใดๆเลย ท่านผู้มีใจเป็นธรรม กรุณาเอาคลิปวิดีโอการปราศัยของผมในวันนั้นไปดูตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย ก็จะสิ้นสงสัย ว่าไม่เป็นไปตามที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวหา เรื่องนี้ เมื่อศาลได้ชี้ ออกมาเช่นนี้ ก็จะทำให้ภารกิจในการต่อสู้ของพวกเราเดินหน้าต่อไป ต้องขออนุญาตเรียนตรงๆนะครับ ว่า หลังจากมีกำหนดการพิจารณาไต่สวนการถอนประกันตัวของพวกเรา เรามีข้อมูลข่าวสารมาจากหลายทิศทางเหลือเกิน แล้วก็ทุกทิศทางที่ไหลเข้ามา ยืนยันตรงกันทั้งหมดว่าวันนี้จะมีการถอนประกัน พวกผมสองคนแน่ๆ พวกเราสองคนก็ รับฟังด้วยความเบิกบาน เพราะว่า ในประดาข้อมูลที่ไหลมาจากคนรักคนห่วงใยนั้นไม่มีไม่มีข้อมูลใดขัดแย้งกันเลย นั่นก็แสดงว่า คนที่รักและห่วงใยเราอยู่นั้นมีความเห็นเป็นเอกภาพ สะท้อนความสมัครสมานสามัคคี ชี้ว่าวันนี้ถอนแน่ ผมก็พูดคุยแล้วก็รอติดตามสถานการณ์ผ่านทีมทนายความเนื่องจากวันนี้ เราส่งทีมทนายความไปยื่นคำร้องขอเลื่อนกำหนดนัดไต่สวน แต่เมื่อศาลท่าน ไม่เห็นชอบและเดินหน้ากระบวนการพวกผมก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ก็มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณห้างอิมพีเรียลแห่งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับผมเรียนยืนยันว่า วันนี้ ถ้าจะดีใจ ผมไม่ได้ดีใจที่ผมสามารถรักษาอิสรภาพเอาไว้ได้ แต่ผมดีใจที่ผมสามารถรักษาโอกาสในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยกับประชาชนเอาไว้ได้ ผมเคยสูญเสียอิสรภาพไปแล้วหลายครั้งบนเส้นทางการต่อสู้ ถ้าวันนี้จะต้องสูญเสียอิสรภาพอีกครั้ง ผมไม่เสียดายครับ แต่ผมจะเจ็บปวดมากๆถ้าไม่ได้มีโอกาสต่อสู้ อย่างสุดความสามารถ กับขบวนการเผด็จการที่กำลังทำลายระบอบประชาธิปไตย และก็กดขี่บีบคั้นประชาชนคนไทยอยู่เวลานี้ ดังนั้น สำหรับหัวใจเรา ก็ขอประกาศพันธสัญญากับประชาชนครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมยืนยันว่าในวันนัดหมายใหญ่ของประชาชน พวกผม จะประคองชีวิตและอิสรภาพไปยืนเคียงข้างทุกท่านแน่นอนในวันนั้น ผมเชื่อมั่นว่า ผู้พิพากษา ในศาลสถิตยุติธรรม ก็ประสงค์จะอยู่ในบ้านเมืองที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าบ้านเมืองนี้ประชาชนมีสิทธิมีเสรีภาพมีความเสมอภาคเท่าเทียม นั่นก็หมายถึง ตัวท่านผู้พิพากษา สมาชิกในครอบครัวบุคคลที่ท่านรักบุคคลที่ท่านห่วงใย ก็จะได้ประโยชน์โพดผลจากความเป็นประชาธิปไตยของประเทศตามไปด้วย ดังนั้นกล่าวถึงที่สุด การทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนในคราวนี้ จึงเป็นการต่อสู้เพื่อคนทุกกลุ่มเพื่อคนทุกฝ่าย จึงเป็นการต่อสู้ เพื่อให้ปักธงหลักการชัดเจนไว้ ว่าประเทศนี้ มีคนรักคนหวงแหนและคนพร้อมที่จะทำทุกอย่างที่จะปกป้องระบอบประชาธิปไตย ขอแสดงความเสียใจไปยังพรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่พฤติการแบบสุนัขจิ้งจอกทางการเมือง คอยดักซุ่มโจมตี ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆที่จะเล่นงานพวกเราระหว่างทางได้พลาดหวังไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้ พวกผมก็จะทำงานเตรียมการอย่างเต็มที่ เพื่อ แสดงพลัง ในวัน Thailand Open Day ของเราอย่างถึงที่สุด ตอนออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมใช้คำว่า ผมกลับมาแล้ว มาแล้ว แต่ว่า วันนี้ จะใช้คำนั้นก็ไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้ไปไหน ผมก็จะบอกว่า พวกผมพร้อมแล้ว ที่จะทำงาน ที่จะทำภารกิจต่อสู้ ร่วมกับพี่น้องประชาชนทุกคน ขอทวง สัจจะลูกผู้ชายจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่ประกาศบนเวทีทุกวัน ว่านัดใหญ่คราวนี้ ถ้ามาน้อยกว่าคนเสื้อแดง จะม้วนเสื่อกลับบ้าน ผมทราบว่า ในวันที่ได้มีการสนทนาส่วนตัวกับปลัดกระทรวงกลาโหม นายสุเทพ ก็พูดคำนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ขอให้นี่เป็นสัจจะบนเวทีต่อสู้ เมื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณ ผู้มีหมายจับ มากมายแต่ยังไม่ยอมมอบตัวต่อกระบวนการยุติธรรม ยืนยันว่า จะมีประชาชนออกมาชุมนุมสนับสนุนเป็นจำนวนมากนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็ยืนยัน ว่าจะมีคนรักประชาธิปไตยออกมาแสดงพลังจำนวนมาก ถึงวันนั้น ก็ขอให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้รักษาคำพูด และรับผิดชอบต่อการประกาศของตัวเองด้วย และอยากจะกราบเรียนให้ศาลสถิตยุติธรรมท่านได้มั่นใจได้สบายใจนะครับ ว่าแนวทางการต่อสู้ของเรา ยึดหลักสันติวิธี ไม่มีความรุนแรง ไม่มีการเผชิญหน้า ไม่มีการใช้กำลังอาวุธ ใดๆต่อทั้งผู้ชุมนุมต่างกลุ่ม และเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ เราจะชุมนุมแสดงพลังอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็จะแยกย้ายกันกลับภูมิลำเนาด้วยความสงบเรียบร้อย เท่านี้เองครับคือสิ่งที่เราจะทำ ประการสุดท้าย ก็อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าจะเป็นความดีใจ โล่งใจ สบายใจหรือคลายกังวลของพี่น้อง ผมก็ยินดีด้วย แต่ขอให้เอาบรรยากาศที่เรามีความรู้สึกว่า เรายังพอมีหวังอยู่ เรายังพอเห็นแสงสว่าง จากประเทศนี้บ้าง ไปสร้างพลังของเราให้เต็มที่ แล้วก็ออกมาให้มหาศาล ในวันนัดหมาย ไปทำให้ ทุกๆคนผู้รักประชาธิปไตย ตื่นตัว ว่าภารกิจนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ไม่ว่าท่านจะเคยเป็นคนเสื้อแดงหรือไม่ไม่ว่าท่านจะเคยออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า ครั้งนี้จะเป็นโอกาสสำคัญที่สุด วัน Thailand Open Day จะเป็นวันชี้ขาด ว่าประเทศนี้ จะเดินไปในทิศทางใด จะเดินไปในแบบที่ มีองค์รัฐาธิปัตย์ผู้มีอำนาจสูงสุดชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ หรือจะเดินไปที่ ผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศชื่อประชาชน ท่านต้องตัดสินใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ แนะนำให้ทีมสคริปต์ของคุณสุเทพ ทำสคริปต์ใหม่ ที่จะ ปราศัยวันนี้เพราะว่า เข้าใจว่าข้อมูลที่ไหลเข้าไปคงไม่ต่างกับที่ไหลมาที่พวกผมอะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นธนาคารเนี่ยเกือบเจ๊งนะครับ เพราะถอนตลอดฮะ ถอนตั้งแต่เมื่อวานยันตะกี้ก็ยังถอนอยู่ เอาละครับทุกอย่างผ่านไปก็จะเดินหน้าทำภารกิจของเราอย่างมีสมาธิมีสติมีปัญญาครับขอบคุณครับ